โอ้
สามสิบบาทเลยค่ะ
สามสิบบาททุกอันได้ป่ะครับนะ
สามสิบบาท
ทุกอย่างอ๋อ
กุ้งอย่างเดียวห้าสิบบาท
อ๋อนี่ครับ ลาบยำ สามสิบบาทสามสิบบาท อ๋อมีกุ้งแช่น้ำปลากับอันนี้ อ๋อเป็นลาบ เป็นลาบยำนะทุกคนลาบแล้วก็ยำ ลาบปลาดุกลาบหมู ลาบไก่ น้ำตก แล้วก็ยำกับแจมนะครับ
เคยเบิ่งอยู่เด้อเพจเรา
แม่นบ่ครับขอบคุณหลายๆนะครับผม ฝากอีกหนึ่งร้านนะครับผม กับร้านลาบแล้วก็ยำนะครับน่ากินมากๆครับผม พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับผมเขตคลองสาน กรุงเทพมหานครนะครับผมกับอีกอันนี้มีซื้อร้านยังครับเนี่ย ลาบยำไม่ซื้อมาครับอ๋อซื้อเจเจยังกับเฮียยังครับเนี่ย <laughs> เฮียบอลกับเจ๊หญิงนะครับเนี่ย พูดนะ ลูกค้าเขาเต็มหน้าร้านนั่นนี่ ตะลุยตะลุยตะลุย สามสิบบาททุกถุงเลย
มีกุ้งอย่างเดียวห้าสิบบาท
อ๋อกุ้งกุ้งอย่างเดียวก็มันเนี่ยโอ้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา
กับไข่เยี่ยวมานะคะ
ลูกค้าเขาเต็มร้านเลยครับ ขอบคุณหลายๆนะผมเป็นพ่อค้ากับแม่ค้าก็เป็น เอฟ ซี บ้านในพลเหมือนกันนะครับผม มาขายตลาดท่าดินแดงนะครับผมพิกัดนะครับอ่าแล้วก็
สั่งอะไรนะคะ
วันจันทร์ ยำเส้นยำเส้น
สามสิบบาทเลยครับ
อย่างเดียวนะคะ
สามสิบสามสิบ
สั่งอะไรนะคะ
ปกติขายอยู่ไหนนะครับไอ
เอออยู่ตลาดสามัคคีครับ
อ๋อตลาดสามัคคี
เอาย่างเอ่ย อย่างเดียวสามสิบบาทจ้า
รับอย่างเดียวบ่จ้า
ตับ
สามสิบบาทเลยจะดูก่อนจ้า
สามสิบบาทสามสิบบาท
หมูหมูนะคะ อย่างเดียวนะคะพี่ สามสิบบาท
ตักประยุทธ์เลยแล้วเนี่ย
สามสิบบาทเลยจ้า
ลงอย่างแดงครับ
ฮะ ลงในเพจกับ YouTube
ลองไปลง
TikTok ก็ลงอยู่ครับ แต่ TikTok ส่วนน้อยครับ เราต้องมาขยับมาฝั่งนี้ เสียงเพลงแรงมาก
ไอ้จุดนะครับ ติดตามไลน์โพสต์หน้าเราเรา
อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆครับผม กับแก้มเนาะก็แซ่บอ่ะ
ทะลุล้านแล้วล่ะ
ฮะ
อีกสิ้นปีก็ทะลุล้านแล้วล่ะ
<laughs> สาธุครับผม
ก็มาคายกันล่ะ
แมนครับ
ผมก็หาเห็ด
สามสิบบาทเลยจ้ะดูก่อนค่ะ
เอาตั้งกล้องไม่ซื้อก็ได้ด้วยครับเนี่ย หาตั้งกล้องแล้วก็ขายไปนี่แหละครับ
ผสมตัด
เทสแนะนำครับแนะนำ
ติ๊กต็อกไหมอ่ะ
อ๋อครับผมลงไปซื้อๆเนี่ยนะครับ
เป็นเพจ
ฮะ
เป็นเพจไหม
แมนครับเพจเพจร้านลาบยำสามสิบบาทก็ได้ที่ก็ได้ได้ครับซื้อร้าน
ลงโปรโมทเรื่อยๆบอก
แมนครับลงทุกมือแหละครับบ่ถึงกับโปรโมทดอกเอาลงไปทุกมือเดี๋ยวคนก็เข้ามาเบิ่งเองครับ แต่ที่แน่ๆก็หลีกเลี่ยงเวลาเสียงเพลงครับ เสียงเพลงน่ะหลีกเลี่ยง เดี๋ยวเขาต้องไปใส่เอฟเฟกต์เขาอีกเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ครับ <laughs>
ใส่โทรศัพท์หรือเปล่าครับ
ฮะ
ใส่โทรศัพท์หรือเปล่า
แมนครับ เปิดเพจเลยครับ เข้าไป
ค่อยได้ลง
ฮะ
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดมาโดนหรอจ้ะ
ผมนะเฮ็ดแต่ตอนโควิดไหมครับ เหตุงานประจำพร้อมท้ายตะวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เลิกงานมาออกมาท้ายใช่ไหมครับ เอาบ่ได้
เอาลาบหมูสอง
ลาบหมูสองชุด อัปเดตนะครับให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ชม ว่ามีตลาดมีกับข้าวอร่อยอร่อยร้านไหนแซ่บนะครับมาเลย ร้านดังไม่ดังเราก็ถ่ายนะครับขอให้พ่อค้าแม่ค้าอนุญาตนะครับทุกคน สามสิบบาททั้งร้านสามสิบบาททั้งร้าน ยำไข่ดำไข่ดาว
น้ำตกหมูค่ะพี่
ลาบหมูสองถุงครับ
ตับหวานตับหวาน คนเต็มร้าน ร้านเจ๊หญิงกับ เฮียบอยนะครับ ลาบยำสามสิบบาท
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกปิ้นดุก
ใส่บักหลายเลย
อืมสามสิบบาทหลาย ทำเองทุกอย่างพุทธะ อันนี้เป็นหมูมะนาวนะครับเนี่ย
สั่งอะไรนะจ๊ะ ลาบเป็ดลาบหมูลาบปลาดุก
ลาบเป็ด ลาบหมู
สามสิบบาทเลยจ้า
พวกเราคนก็มาหลายเนี่ย
สั่งอะไรนะคะลาบปลาดุกนะคะ
ลาบปลาดุก
อยู่ไหนครับไอ้
ฮะ
อยู่ไหนครับ
ยุลากระบังคุณนะครับ พระโขนงฮะ
อ๋อพระโขนงอยู่ครับ
แมนครับ
ไทยร้านร้านเนื้อ
แมนครับร้านเนื้อร้านทุเรียน
ไม่ไทยแล้วอ่ะ
ยังเลยครับ
คน
คนหลายเขาไ่ได้เลยฟังนั่นน่ะ
รับทุ่มกลัว
ห้าสิบบาทนะคะผสมกันได้จ้ะ
ทุ่มกลัวไปไทยเราได้อยู่
<laughs>
เพจดังมาไทยเราอยู่ด้วย
แมนครับแมนอยู่
คนชากังลาวบ่
เออแมนครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
กุ้งห้าสิบกุ้งห้าสิบ
สั่งได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นน้ำตกป่ะครับเนี่ย
น้ำตกหมูจ้ะ
น้ำตกหมูน้ำตกหมู
สามสิบบาทค่ะพี่ อย่างเดียวนะคะ สั่งได้เลยนะจ๊ะสามสิบบาททุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเดียวห้าสิบ
สามสิบบาทสามสิบบาทมีกุ้งอย่างเดียวห้าสิบบาท นะครับ
อย่างเดียวนะครับ
ฝั่งนู้นเลยนะครับรับฝั่งนู้นเลย
บาทเลยจ้า ลาบเป็ดลาบ
ตลาดนี้คนหลายเนาะคนหลายนะพี่เนาะตลาดเนี่ย
วันจันทร์เสียดายมากวันจันทร์
วันจันทร์แห่งหลายกว่านี้ป่ะครับ
ครับ
อ๋อ
เอา ลาบเอาลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกลาบปลาดุกครับ
เอ่อสามสิบจ้า
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ลาบปลาดุก
ปลาดุกอย่างเดียวป่ะจ้ะ
มีเติมอยู่ป่ะครับเบิร์แล้วเบิร์เลยป่ะครับเนี่ย
เติมตะขาไก่ปลาดุกจ้ะ
อ๋ออ๋อมีตาขาไก่กับแบบนี้อ๋อนี่ครับ น้ำยำเตรียมมาเรียบร้อยบ้างดิพวกน่ะ
ครับมือละถังมือละให้
มือละถัง อือ ยำแบบนี้เลย
ครับผม
น้ำยำสำเร็จเรียบร้อยนะครับเห็นมาเรียบร้อยไม่สดใหม่ทุกวัน
แม่นครับ
อือ ลูกค้าเต็มร้านเลยทุกคน ขายดีขายดี
หกสิบบาทจ้า
อ๋อ มีผัก เครื่องยำหรือไหม
เตรียมมาหั่นมาเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยนะครับเนาะ พร้อม อืม หอมครับน้ำยำ
ลบลุงเราได้นะลุงติดเขา
ร้านผักก็ขายดี ผักก็ขายดี
ครับบ่ทันแล้วเลย
อ่า โอ้ เรียบร้อยไปเลยพูด พร้อมเติมให้ลูกค้า เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe นะผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับ ลาบยำสามสิบบาททั้งร้านนะผมมีกุ้งอย่างเดียวห้าสิบบาทนะครับทุกคน พิกัดตลาดท่าดินแดงครับผมจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ